สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับเรา Little Minute แย่ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะต้องเปิดช่องยังไงอะโอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ one day vlog นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปหาเพื่อนนะคะ ถ้าทุกคนจำได้นะคะ เพื่อนเราที่ชื่อเมย์ไอตัวเล็กที่แบบตัวเล็กๆนะคะ ที่เป็นเพื่อนเรานะคะ ตอนนี้ เรากำลังจะไปหามันกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราเรียกรถตอนแรกอาจจะไปรถตู้แต่แบบรถตู้เต็มนะคะ ก็เดี๋ยวเรียกรถนะคะ แล้วก็ไปหามันกันเลยนะคะ ที่รามคำแหงค่ะ ทุกคนถึงหอเมแล้ว มันกำลังลงมา
A few minutes later.
A few inches later. Twelve seconds later. Three days later. Three weeks later. Many months later.
มาแล้วมาแล้ว ทุกคนเราถึงแล้วถึงไหน
ถึงพันทิป
ใช
เรามาเจอกัน่ แล้วบ๊ายบาย
เราจะมาซื้อเสื้อผ้ากันทุกคน
ตอนนี้เราจะได้เสื้อผ้าหนึ่งตัว
เรานั่งเขาเรียกอะไรนะ นั่งรถเมล์มา <laughs> สามชั่วโมง
เราออกมาตั้งแต่บ่ายบ่ายบ่ายสองเปล่าวะ
ตอนนี้บ่ายสามปะ
ตอนนี้บ่ายสามครึ่ง หาลิฟต์โมตูหา
นั่นไงลิฟต์นู่นนู่นนู่น
เย้เราเจอลิฟต์แล้ว
ใช่เราเจอลิฟต์แล้วนะคะทุกคน
แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายกล้องข้างหลังนะคะ
เราเจอลิฟต์แล้ว ยังไม่เดินไปเลย
นี่นะคะเราก็จะมา
เอากดอ่านแล้วเหรอ
ใช่
<laughs> เราก็จะมาให้ดูนะคะ ว่าวันนี้เราได้ของอะไรมาบ้าง
อ่ะถุงแรกก่อน
ใช่ อันนี้คือแว่นที่เราได้กันมาหนึ่งอันอยู่บนนี้
นี่นะคะเอ้ยเราจะมาใส่แว่นเอ๊ะถอดแว่นแล้วมองไม่เห็น
ใช่ใส่ให้ดูเลย
เอ๊ะมันแว่นมันเบี้ยวปะ
ไม่เบี้ยว
เบี้ยว
ไม่
โอเคไม่เบี้ยว
ไม่เบี้ยว
เฮ้ยแล้วหล่อมาก
นี่นะคะเรา cover เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
<laughs> มึงกูอยากแปะภาพให้ดูมากเลย แล้วต่อไปต่อไป
โอเค อันต่อไปนะคะทุกคน
เฮ้ยเราอยากนำเหนืออันนี้ เหมือนคุมครูอะ
นี่ค่ะ อันต่อไปคืออะไรอีก
อันต่อไปคืออันนี้นะคะของเราเป็นสีฟ้า
ของเราเป็นสีน้ำตาลนะคะ
ไม่คือกูใส่ไปไหน
ฮะ
ไม่เป็นไรเท่ไว้ก่อน
ใช่เราเทไว้ก่อนนะคะนี่
ไม่แล้วคือทุกคนเราซื้อมาสามอันร้อยถูกมาก่
ใช สามอันร้อยนะคะทุกคนสามอันร้อย
พิกัดไม่บอกความลับ
ใช่พิกัดเราไม่บอกเพราะว่าถ้าบอกเดี๋ยวทุกคนจะไปตาม
เดี๋ยวร้านมันจะหาย ถ้าเดี๋ยวทุกคนจะไปแย่งแว่นเรา
<laughs> มึงตะกร้าหนึ่งอะโอเคอีกอันหนึ่งเรารีวิวอะไร
เสื้อเสื้ออะไร
เสื้อนี่
ไม่ไม่ผ้าผ้าผ้า
ใช่เราได้อันนี้มา
นี่
นี่เป็นผ้าสิบบาทเอามาทำไมไม่รู้เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปทะเลไงเราก็เอาไว้ก่อนใช่
เอามาทำไมไม่รู้ถูกรีดไหมอ่ะดูสภาพดียับยุยี่อ่ะอันนี้คือเสื้อ
เอาไว้ก่อน ใช่ ใช่
เสื้อเด็ก
<laughs>
เด็กสองขวบ
ใช่อันนี้ก็ เราไม่มีที่ปิดจุกเราก็เลยซื้อเกาะอกมาเพื่อให้
อุมากเราสามารถพูดอย่างนี้ลงช่องได้เลยเหรอ
อันนี้ ปิดนะคะ
นี่กางเกง
เออโอเครีวิวกางเกงก่อน นี่ก็คือกางเกง
ชมพูแป๊ดมากมึง
ดำค่ะได้สีดำ
หน้ากูดำไปเลย นี่คือเราจะเราซื้อมา สามตัวร้อยเหมือนกันค่ะทุกคนคือจะบอกว่าถูกถูกถูกมาก เพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะไม่มีร้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้มึงซื้อมาแล้วไหม
นี่ชุดว่ายน้ำ
ไม่ค่ะอันนี้คือเกาะอกค่ะ
นี่ค่ะของเราโอ้โห มึงคนละอย่างกันเลยอ่ะ
มึงเซ็นเซอร์ด้วยนะอันนี้กรุณาอย่าเปิดค่ะกรุณาเซ็นเซอร์ค่ะ
นี่ค่ะแค่นี้ค่ะโอเค เราดูภาพได้นะคะไม่รู้เราจะได้ภาพที่ดีมาก
ติดตามใน ไอ จี ค่ะ ไอ จี ใครไม่รู้ไม่ลงด้วยบล็อก นี่คือเสื้อ
<laughs> นี่อันนี้คือเสื้อยืดอันนี้เอามาเฉยๆนะคะเสื้อยืด
เฮ้ยมึงทำไมเสื้อมึงเยอะกว่ากูอ๋อมีร้านหนึ่งมึงซื้อสองตัวใช่ไหม
ใช่จ้ากางเกงกับเสื้อนี่
ทุกคนอันนี้คือเสื้อเด็ก
ใช่นี่เสื้อกล้ามเด็ก
ตัวกูแค่นี้ใส่เสื้อเด็ก
มึงมึงมึงมัน ตัวเล็กมากทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่นะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปกิน
ที่
นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่
นะคะ
นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ก่อนจะไปอย่าลืมกด
นะคะ เมื่อกี้ใช่ไหมอะไรนะ
เรา
เราเรียกโล
เรียกโบ
ใช่
แล้วทีนี้เขาก็แบบว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแล้วเขาก็ลงไปแลกเงิน
ใช่
ทีนี้มันเป็นเงินหยวนแล้ว feel แบบว่าหนึ่งหยวนมันสี่สิบบาทใช่ปะแล้วเหมือนจะแลกให้ได้เขาก็แบบว่าเอาไปคนละใบ
ใช่
กูเลยได้สี่สิบบาทมาฟรีๆเหมือนนั่งรถฟรีอะมึง
อืม
มันจ่ายค่ารถแค่หกบาทอะ
ไม่ใช่เขาอ่ะไม่รู้แลกกี่หยวนได้มาสี่สิบแล้วหนึ่งหนึ่งหยวนนะเขาบอกว่า
แต่ว่าน่าจะ น่าจะแบงค์หยวนอะแลกไม่ได้
เออไม่มีค่าหนึ่งหยวนนะมันไม่ไม่ไม่มีค่ามันแลกไม่ได้
รู้โมที่กางเกงไหล
อ๋อ นั่นแหละแล้วเราก็ได้กันมาคนละหนึ่งนะคะ
มึงลองรถนะ หนึ่งวันพันคอนเทนต์แบบ
ใช่แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่พัทยา เสียงรถชนมากๆ มีความอายหรือแบบ มองมานั่งเร็ว มึงควรถอดชุดนะเกาหลีอ่ะมึง
มันร้อน มันร้อน
มึงแลดกันสักครั้งได้ไหมไอ้เหี้ยถ่ายชุดว่ายน้ำด้วยกันแบบเนี้ย
อุ้ย มึงมันผ้าโคกหัวเขาผืนกันอย่างใหญ่มากคือผ้าโคกหัวทุกวัน มันเป็นอนุบาล
มันคือผ้าเช็ดหน้านะคะ เหนื่อยมากนะคะทุกคนวันนี้อ่ะ โคตรเหนื่อยเลย ตอนนี้ก็คือตอนเย็นแล้ว เราถ่ายรูปกันทั้งวันเลย แล้วก็ไม่ได้กินข้าวนะคะ เรากินแซลมอนไปเฉยๆ เกือบกินไม่หมดเลยทุกคน แต่ก็มีความสุขดีนะ แล้วเดี๋ยวตอน สี่โมง เราจะกลับกรุงเทพกันแล้ว แล้ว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 
มึงอันนี้เคยเล่นเปล่า
คืออะไร
เนี่ยมันจะแถมแบบกูจะชอบซื้อเพราะมันได้แบบ
อ๋อไอ คือขนมตอนเด็กปะ ทุกคนเคยเล่นกันไหมตอนเด็ก จบไปแล้วนะคะกับคลิปทะเลฮิวใจนะคะ ก็ทะเลฮิวใจเวอร์นะคะ ก็ได้ไปอยู่กับเพื่อนมาสามวันเนาะ ใช่ สี่วันสามคืนนะคะ ก็สนุกที่สุดเลยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย